สบายดีพี่น้องสุขุสุคนสุหมองสุบอนกะ พอกับบ่าวนาสเก้าพี่เนี่ย
ประตูวัดบ่
<laughs> มันสร้างประตูบ่
ประตูโค้งวัดมันก็คือ
มาหอดถาดโพนพี่น้อง ถาดโพนถาดโพน
ไปงานดองเข้ามาอันธาตุโพนพี่น้องเอ้ย
<laughs> มาเบิ่งมาส้มเนาะ
กำลังกำลังก่อสร้าง นั่นคือเด็กตั้งเป็น
อ้าว
ลงตั้งแต่เป็นเจดีย์ เขาจะบอกห้ามผ่านห้ามเข้า
โอ้
คนนอกเข้าไป
<laughs> ห้ามคนในออกมา
เดี๋ยวยันไล่มันหาย รถรถรถทำตัว จะยายเสาไฟฟ้าเออจะยาย
เฮ้ยรักไทย พี่น้องเอ้ย
นี่ก็ไม่ได้ออกมันมัน
น้ำอ้อยก็มีเนาะ
นั่งอันนี้ก็คือ
เอาแล้วมานอนประเทศอยู่บ้านี่ เฮ้ย
น่ากันแล้วอันนี้นะ นี่น่าจะเปิดเป็นทางการนะ
อันผู้เพิ่นพาเที่ยวพาส้มก็จักชื่อใดก็
เจนวัดเจนวัด
เออเจนวัดแล้วก็อันนี้ยังก็ลืม เออพ่อคอมเนาะ พ่อน้องคอมพี่น้อง พาเที่ยวพาส้ม สาโทน
อันนี้ของการบ่ ของการปกครองกัน
เออ
เมืองนั้น
ของการพุทธศาสนาศาสนา
เออ
อืม
ของการบริหารงาน
อืม คนดังได้พี่น้อง พ่อน้องคอมนี่พี่น้องเอ้ย เอฟ ซี หลายพร้อม <laughs> บ่าวหน้ากับฮาเกาะกระเส <laughs> พ่อน้องคอม <laughs> จัก
ที่เข้าวัดหรือว่าจังได
จะไปเยี่ยวผมก็ไปใจเดี๋ยวดิ
เราทำบทอยู่
นั่นน่ะนี่
รู้มันเลย
เฮ้ยจะไม่คือกันพี่น้องเอ้ยหากระเพดอย่างน้ำกันตัวนี้ตัวนี้ <laughs> เปิดโทษนะพี่น้องเนาะ
มันคือที่
กว้างขวางเติบ ถือว่าเป็นวัดใหญ่อีกวัดหนึ่งใน ในเมืองก็ว่าเนาะในเมืองตะบะทองไงเนาะ
ท้อง เนี่ย เขตวัดใหญ่เมืองเพชรบุรีบ้านโพน พระธาตุโพนบ้านโพน
โอ้จีนว่าเดี๋ยวเพิ่นฮู้อะไรพี่น้อง แต่บ่าวหน้าเดี๋ยวบ่ฮู้ เออถามเพิ่นฮู้เบิด แถวเขตเมืองตะบะทองนี่
เมืองเพชรบุรีสวรรณเขตเท่านี้แหละ
อืม
กายเขตเพิ่นก็ฮู้
มีกายเขตก็ฮู้อีก
ต่างประเทศเพิ่นก็ฮู้อีก
อืม <laughs> มาแถวนี้ที่ว่าเพิ่นฮู้เบิดเนาะห้องน้ำอยู่ไสบ่อนใดมีห้องน้ำบ่อนใด
ส่วนมากมันจะอยู่ห้องน้ำร่วมเลยพี่น้องเลย
<laughs>
โทษนะผมคนหลายเนาะ
อันอันนี้หนีหาขายยัง
โทรศัพท์
เออกล้องกล้องกล้องตัวโฟบ่มีอยู่
ไปเบิ่งดู ทางซ่อมโทรศัพท์
แบบ
แม่แม่ของ
มีก้อนแบตเปลี่ยนอันของอัน เอ เอ สิบ่
คนโลกอะไรวะ
เพราะว่ามันมันเสื่อม
ทีวีรุ่นใด
เป็น
รุ่นยี่สิบแปดนี่
ยังก็ ที่หนึ่งว่า
อ่าตัวมีฮอดจรวดพุ่นน่ะ
ทำเบิ่งก็ฮู้อยู่
มันน่ะโค้งหรือปกป้องหนัก
ปาโธ่พี่น้อง
กะว่าที่ที่นักมีต้องเหงเหงมาช่วงนี้เดี๋ยวเราจะกล่าวดิ
เรือต่างประเทศ
อ่า
เรื่องเล่าก็หลุดแล้วเราเห็นทางทาง
มันบ่ได้จมบ่
มุ้ยปีนมุ้ยจมมุ้ยยันจมปีนกับกับคนเองกับเองกับลำเอง
โอ้
ระดับสร้างนะพี่น้องเนาะออกไอเดียเองเฮือพี่น้องสนใจติดต่อได้สร้างบ้านโพนพี่น้อง <laughs> ปาโธ่
อืม ภาษาอังกฤษก็มีเลยอันน่ะเอ็ดหยังนั่นน่ะ
อ่านว่าจะได้บัตรเนี่ย
ไม่ค่อย
มืดมืดอ่านบ่เป็นมืดปาโธ่
เออนี่น่ะใบพัดมันเอามาใช้เอาความคิดเองบ่
เล่นอยู่แบบนี้
เนี่ยใช้คน
ชื่อ
บ้านเขาแบบนี้
อ่านหมวกชื่อ
อ๋อ
ใช้พ้นบ่จ้ะนะ
<laughs>
อยู่
ปาโธ่พี่น้องเอ้ย
อันนั้นเอสยูอันนั้นเจ็ดหนึ่ง
อันนี้คิดเองบ่นี่นะ
เฮ็ดเฮ็ดเองก็ได้เลย
ขึ้นเฉยอีก
อันนี้ใบพัดนี่ก็มาเอาความคิดเองบ่
ปาโธ่
จะสร้างซื้ออะไรมากไปเฮ็ดเอา
อืมคันนี้นี่มันก็สิบ่ได้ไปซื้อเครื่องบินรบแล้ว
ผลิตเอง
ผลิตเอง
ปาโธ่พี่น้องเอ้ยผลิตเครื่องบินรบก็เป็นพี่น้อง
เราไม่เคยเฮ็ดเองว่าไม่เลย
บ่าวหน้าก็ได้มีโอกาสมาเห็น
พัฒนาการเอง
<laughs> เครื่องบินรบนะของแท้โตเป็นๆ
ของแท้เด้อพี่น้องเอ้ยใส่
เออแต่
ใส่โฟมครึ่งหนึ่ง
แต่ว่าขึ้นได้ลงบ่ได้เนาะจักสิตกใส่
ไป
คันเบิดถ่าน
ทำมากทำอะไร
เออ
คันเบิดถ่านหรือว่าเบิดแบตนั่นคือลงเองเด้อพี่น้องเอ้ยนี่นะ
นี่ดิประเด็นนี้
นั่นเลยนะ
ปาโธ่
หากกูมีคน
โอ้ยพี่น้อง
กูมีแค่โทรศัพท์ไหน
เพิ่นเฮ็ดไปเบิ่งเนาะพี่น้องปาโธ่
โอ้ ครับไปสุดตัว
เออ
บังคับที่หมดดิ
อันอันนี้เด้มันเป็นตัวอันนี้
อ่า
ตัวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาปรับขึ้นลง
คอนโทรลมันเด้
เอาความคิดดีนะว่าสิทำแบบได้มันสิขึ้นได้ฮะนะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมีน้ำบาดน้ำเดียวเขาบังคับแล้วรีโมท
พี่น้อง นี่นะมันคนนั่งถ้ามันอยู่ต่างประเทศก็ได้
อันนี้กูมีคนขับ
เจ้หนวดสิเข้าไปนั่งเนาะหรือว่าพ่อน้องคอมสิเข้าไปนั่ง
ตามจินตนาการ
<laughs>
อันนี้น่ะอาศัยน้ำอยู่ได้น้ำน้ำนี่ครับมีน้ำลูกไฟ
เรือยอชต์ เรือยอชต์
ลาวแล้วนี่นะ
คนเล่าเอง
คนลาวเห็ด
อ่าต้องก็ถือว่าสุดยอดเนาะ
มาทำงาน
ไปหาเข้าห้องน้ำหายเบาพี่น้อง
เดี๋ยวมันเข้ามากันดอก
แล้ว
ห้องน้ำอยู่ไสอีกบ่ มาเข้าห้องน้ำแล้วก็สิพากันไปหาย่างทางในเนาะพี่น้องเนาะ ฝากเบิ่งฝากชมเด้อพี่น้องฝากกดติดตามพร้อม กดไลค์กดแชร์พี่น้องเจ้หนวดพ่อน้องคอมกะ
ช่วงนี้ภาพภาพนะถ้าเราคนคนตาแล้วเราทุกบรรยากาศภายในวัดครับบุรีมาตะลึงแล้ว เพราะว่ามันจะแตกต่างจากเขา
มันจะเป็นแบบไร เพราะว่าตอนนี้มันกระติดเรื่องโควิดหลายก็เลยบ่ได้คนไปการมาแล้ว
ฝากพี่น้องเนาะฝากเบิ่งความชมเนาะ
นี่นะมันยังโกงที่มันคืนครับพี่โลก
<laughs> เข้าห้องน้ำพี่น้อง ใช่เบาได้เลยพี่น้องก็เข้าไปส้มเนาะทางในเนาะพี่น้อง กำลังพากันย่างเขา พ่อน้องคอมเจนวด <laughs> มืดเนาะ
ตอนนี้ยังเป็นวัดอยู่พี่น้อง
ตัด <laughs>
ดีบาวาน ว่าว่าว่าดีบาวาน
อ่าโธ่ โอ้ยโบให้ก็รถมีเล่นผ่านพี่น้อง
ให้กูที่รถสองแก้ว อันนี้เขาจะเป็น กัน
เนี่ยเป็นลักหัว
เขาจะเรียกกันแพ้ใหม่ครับ
จักแล้วก็บ่ฮู้เนาะแต่เก่าแต่เก่าเจหนวดฮู้เบิดเดี๋ยวนี้บ่ฮู้พี่น้อง
บ่แม่นบ่ฮู้ว่าสิกำแพงใหม่
<laughs> จักสิถามไปแล้วเนาะ
อันนี้คือแบบเรื่องนี้คือบุกเนี่ย ดินทราย
ว่าประตูโค้งกันเนาะ ตู้ใหญ่ เพิ่นสิขยายออกมาจักไหน
บ่แม่น
เพิ่นสิขยายออกมาเลยเอาตัวนี้ออก
เป็นน้ำมันมือคือการจินตนาการเพราะว่าเอาประตูเข้าสู่หอผลิตภัณฑ์อันนี้
ปรึกษากันเบิ่งซื่อๆพี่น้อง
เอ้ยไม่ได้ ไปเจ็บมือ
ไปพี่น้อง ปาโท
เด็กมือวัดอุณหภูมิชาร์จหกปกติหมดครับ
อุณหภูมิปกติเพิ่นว่า หมายเขาสิเขาสิกล้าเช็คบ่เนาะบัดนี้ เบิ่งบ่าวหน้าสิมันจะอาที่กูจัก
สามสิบห้านี่
บ่ห้อย
แม่นครับผู้ใหญ่
ที่ปากสนอ
พาพี่ปาวิ่งมาหันนะ
เรื่องพัน
มือก็มีเจลล้างมือพร้อม
มีมีมีทานเพิ่นแล้วกันบ่เปลี่ยนเอาขอเปลี่ยนเงินเนี่ย โอ้ยขอเปลี่ยนเงินเพิ่นเนาะมันมีเงินใบกีพี่น้อง อ่าโธ่ พอได้ไปโยกไปทานน้ำเพิ่นพี่น้องเอ้ยห้าบาทสิบบาทห้าพันสิบพันเนาะ ว่ากัน ใส่ละใบน้อยกว่านี้บ่มีบ่ สิหยอดบาทนี่ <laughs> หยอดบาทได้อพี่น้องเอ้ย
ห้า สิบห้า
เด้อ บ่าวนาสิหยอดบาทเพิ่นสองพันกีบพี่น้อง กับขอกระดาษขอผ้าปิดจมูกอันหนึงพี่น้อง <laughs> เดินสไนเนาะบัดนี้เนาะพี่น้อง โอ้ยมาเหมือแต่บัดนี้คิดอึคืออยู่
เนี่ย ไม่ไม่ที่เขาเจ้าอัน เกียร์ประคายนะมันเกิดธรรมชาติเลย
เออ
ที่มันเกิดดอกแล้วล่ะ
มันเกิดตอกเนาะตามต้นไม้ต้นหยังอะเนาะ
เนี่ย เนี่ย
โอ้งามนะพี่น้อง
เนี่ยราคาเป็นแพง อันนี้คือมันแบบมันขาดน้ำ
อืม
มันยังเหี่ยวเลยนะหนึ่ง
อืมเพิ่นบ่โหดเนาะ
เนี่ยถ้าเป็นคนกับขาดสารอาหารนะ
เออ
เป็นคน
เอ่อเพิ่นฮู้เบิดเลยพี่น้อง เอ้ยยอมเนาะ
ถูกเบิดไอศครีมแล้วปรุงรสเท่าใดใส่เกลือเท่าใด
อืม อืม อืมแตกตอดเนาะ
เราละปั่นนะครับ
อ้าโธ่ มีสิงตอกสิงโตพี่น้อง
แดดแน่ท่านนี่นะ
ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย
คือได้ไหมเลย
นี่เด้อพี่น้องเลขจะออก
ออกมาออกมา
คนกับลายพอสมควรเนาะ เออ คนกับลายพอสมควรพี่น้องเอ้ย มาเที่ยวมาชมเด้อ วัดพระธาตุโพนอยู่เมืองเต็มทองเนาะ จบจากคลิปของบ่าวนากับฝากพี่น้องเขาเบิ่งเขาชมของ พ่อน้อง พ่อพ่อพ่อน้องยังก็ลืมเลย พ่อน้องคอมเนาะ มาโทษป่าเมาพี่น้องเอ้ยเจดำอีกพี่น้องปาโท จานชีดอีกพี่น้องปาโทสิโยของใหญ่
น้องลูกจานสิลูกของนวลอะไร
ปาโท สิลองรูปข้องเนาะมันสิดังบ่พี่น้อง ไว้รูปทั้งนอกทั้งในได้เบิด
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มันเป็นลูกดังมันก็วิเศษแล้วอันนี้เพราะห่าง
โอ้ยเจ็บเจ็บปาก
เอ้ยเป็นยังเนาะบัด
กระเมาก็เจ็บ
เป็นยังเนาะเอ้า
ห้องเพิ่นเลย
อีฮิอีฮิ
บ่แม่นตู้บ่ว่าดังสูง กินค่อยๆเลย
ได้ไปอันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แรกก็บ่ดัง อุ้ยดังแหละ ทำนั่นแหละดังแท้อันนี้ดังแท้ ดังแหละคุย
เฮ้ยบ่าวหน้าพี่น้อง เฮ้ยบุญมีขนาด บ่าวหน้าเฮ็ดเลยได้
คอยมีบ่ดังนะเบิ่งแล้วที่นี่ เอาหายใจติดเลย
เราเมืองตาหนาค้าพี่น้อง สีดังบ่ อือ
น้อง
มื่นไหลๆอ้าวบ่ผ่านพี่น้อง
มันชอบคุยลูกจัง
โอ้ยคือสิบ่ดังดอก
ดังแน่นอนตอนนี้
อ้าว บ่ผ่านพี่น้องบ่ผ่าน
คือสิบ่คือสิบ่ดังดอกบ่ผ่านนี่ครับเพราะว่ามัน
มา
อะไรก็บ่ดังค่ะ
มันมันมือมือมือหลุดเลย
นี่มืออยู่จัง
เอ้ยบ่ผ่านอีกแล้ว เบิ่งบาหน้าต่อพี่น้องเดี๋ยวให้ป้าหมอปิดตากล้องให้บาหน้าพี่น้อง นะ
อันนั้นมันก็เป็นมันต้องเรืองแต่ว่ามันก็เป็นต้องเรืองอะไรนะ
เบิ่งด้วยตานี่ทั้งทั้งกับ
เบิ่งเอาลองรอบสอง
นี่กระดังเลย พระเจ้าใส่ใจจะยิ่ง
ขอลูกขอลูกข้างหน้าก็นะลูกข้างหลังก็บ่
ลูกดัง ดังบ่
ขอบใจ
ดังบ่แห้งดังบ่เต็มที่ ว้าวว้าวเด้
ใหญ่ เบิ่งปลาหมอต่อพี่น้องจากบาหน้าแล้วอะ
ปล่อยคือจึงบ่ทั้งหมดพ่อ
อุ้มอุ้มอุ้ม
เอาบอกป้าเจ้าก่อน
เฮ้ยเบิ่งเบิ่งเจนวัด
ดังพระเจ้า
โอ้ยมือลอยลอยเนาะ
บ่ดังดอกพี่น้องเลย บ่ดังบ่ดัง
บ่ผ่านเจนวัด
บ่ผ่านผ่านเกม
เจนวัดบ่ผ่าน
บ่ผ่านเกม เออ
ลูกเลยน้อย
มัน มือบ่เดียว
บ่ผ่านพี่น้อง
บ่ผ่านเกมพี่น้องเอ้ยบ่ดัง
หมื่นหมื่นซื่อๆอยู่
มัน
เบิ่งถ้าบ่าวนาสิลำด้วยต่อเมื่อไหร่ หลังจากรูปคล่องแล้วพี่น้อง มาเบิ่งว่าซุ่มพี่น้อง นำ ลุงท้าพาม่วนเนาะ
สบายดีพี่น้องของไปทุกทุกทุก เก่าพี่น้อง
หลังจากมาจากงานดองเนาะ
น้องแล้วก็มาแหววันพุธ
โดย
นะ ขับรถกระส้มก็ถูกต้องเพราะฉะนั้นเด้อ
โดยฝากจะเด้อพี่น้องเด้อไปกับเบิ่งมาซุ่มกัน เอฟ ซี ของลุงท้าพามวลหรือว่า เอฟ ซี ของบาวนาก็ฝากติดตามเบิ่ง ต่อต่อกันพี่น้อง
โอ้ยนั่นแหละเบิกซอยกันเลย
โดย บ่าวนาก็สิขอลาเพียงส่ำนี้พี่น้องผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเบิดสุขุสุคนพี่น้อง บ่าวนาก็บ่มีหยังหลายก็ ขอลาเพียงส่ำนี้นะพี่น้องเนาะขอขอบคุณขอบใจเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอนพี่น้องสบายดี